สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ พูดความคิดเห็นทัศนคติที่โบ๊ทมีเกี่ยวกับ สายฝออะสายฝอพูดง่ายๆ เพื่อความเข้าใจตรงกัน รวมถึงประสบการณ์ของตัวเองด้วยนะคะ ที่ติดต่อกับผู้ชายต่างชาติ จนมีสามีเป็นคนอเมริกันแล้วก็มาอยู่ที่อเมริกานะคะ ใครที่สนใจอยากรู้ชีวิตป้าโอ๊ตว่าป้าโอ๊ตมาอยู่แล้วเป็นยังไงมีความสุขยังไงแบบไหนหรูหราหมาเห่าไหมหรือ ติดดินเป็นคนธรรมดาเห็นจากการแต่งตัวแล้วก็สภาพที่ดินเป็นคนธรรมดาไม่ใช่หรูหราหมาเห่าเป็นเจ้าหญิงนะคะ จะมีชีวิตทั่วๆไปท่องเที่ยวกินอาหารทำกิจกรรมต่างๆที่บ้าน แล้วก็พูดให้กำลังใจ ให้เรามีความมั่นใจและรักตัวเองรวมๆอยู่ในนั้นนะคะ เล่นเกมหลายๆอย่างคุณเข้าไปฟังแล้วกันนะ แล้วก็จะมีอีกช่องหนึ่งเป็นช่องที่พูด อ่านฝึกภาษาไทยของโบทเองเนี่ยแหละอ่านไดอารี่ตัวเองเข้าไปเยี่ยมชมกันได้ รวมทั้งช่องที่ฝึกภาษาอังกฤษและ สอนภาษาอังกฤษส่วนตัว แต่การสอนส่วนตัวต้องคุยกันนะคะ ใครที่ ติดต่อกับเขานะ เราจะไม่พูดถึงว่าเป็นสแกมเมอร์ไหมติดต่อใหม่หรือติดต่อนานหรือยังไงนะ เอาเป็นทุกคนที่ติดต่อกับผู้ชาย แล้ว มีเป้าหมายว่า จะต้องย้ายไปอยู่ต่างประเทศอะนะย้ายไปอยู่ต่างประเทศ แล้วคุณอะ วางภาพไม่ใช่วางภาพคิดเห็นภาพตัวเองอะ เป็นแบบไหนเมื่อคุณไปอยู่ต่างประเทศ เคยคิดไหม ถ้าคุณไม่เคย ฟังป้าโอ๊ตแล้วไปคิดซะนะ เวลามาอยู่ต่างประเทศเนี่ยนะ ถ้าคุณได้ดูหลายๆช่องหลายๆคนเขาก็จะทำให้ดูแตกต่างกันไป ก็จะมีทั้งคนที่ ใช้ชีวิต เหมือนกับตอนอยู่ไทย เพราะว่าเขาอยู่ใน จะเรียกว่าอะไรดี ถ้าโบ๊ทใช้คำพูดที่ใครมาฟังแล้วรู้สึกว่าโบ๊ทดูถูกโบ๊ทขอโทษนะโบ๊ทไม่ได้มีเจตนานะ แต่โบ๊ทไม่รู้ว่าคำพูดไหนจะไปกระทบใครหรือจะไปทำให้ใครรู้สึกไม่ดี อันนี้โบ๊ทขอโทษไว้ก่อนนะ คือแต่ละคนน่ะก็จะมีการใช้ชีวิตที่แตกต่างกันตอนอยู่ไทยจริงนะ อันนี้คือเรื่องจริงนะ อย่างป้าโอ๊ตเองเนี่ยโบ๊ทอยู่กรุงเทพ โป๊ดไม่ได้เป็นคนรวย แต่โป๊ดจะมีชีวิตที่อยู่กรุงเทพ ส่วนใหญ่เลยเนี่ยโป๊ดไม่มีบ้านต่างจังหวัดพ่อแม่โป๊ดไม่มีบ้านพ่อแม่โป๊ดเช่าบ้านอยู่เช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเขาก็มีซื้อบ้านของเขากันเองนะโป๊ดไม่เคยมีเงินส่งไปให้ใครทั้งสิ้นเพราะตัวเองอยู่ที่นี่เนี่ยก็ไม่มีเงินเดือนไม่ได้ใช้เป็นตัวเงินจากสามีนะเงินที่มีเป็นตัวเงินคือต้องไปทำงานหาเอาเองแต่ก็ อยู่ด้วยความสุข สบายไม่ได้ทำงานตรากตรำใดๆซึ่ง ก็จะมีผู้หญิงอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาอยู่ไทยเนี่ยเขาก็อยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างจังหวัด แล้วก็ บางคนก็อยู่ทำสวนทำไร่คนเหล่านี้จะบอกว่าเขามีเงินมากกว่าโบ๊ทอีกนะเพราะเขายังมีบ้านมีที่มีอะไรพวกนี้นะ แค่เขามีชีวิตที่ไม่ได้อยู่ในเมืองเหมือนโบ๊ทอยู่กรุงเทพโบ๊ทก็เป็นคนที่กระเสือกกระสนอยู่ในกรุงเทพนะซึ่งการใช้ชีวิตในกรุงเทพก็จะแตกต่างกับคนที่อยู่ต่างจังหวัดต่างจังหวัดเอาแบบที่เขาอยู่เหมือนเป็นชีวิตชาวบ้านทั่วๆไปแล้วกันไม่ใช่ต่างจังหวัดที่อยู่ในเมืองเอางี้นะ แล้ว พอไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยเขาก็ยังใช้ชีวิตเหมือนที่เขาเคยอยู่ก็ไปหาเห็ดไปหาต้นไม้ไม่ไปหาต้นไม้ไปหาหน่อไม้หรือไป เก็บหอยเก็บอะไรพอดูที่เขาอยู่ต่างจังหวัดนะที่เขาอยู่ต่างประเทศนะจากต่างจังหวัดมาต่างประเทศอ่ะเขาก็ใช้ชีวิตของเขาเดิมๆแบบนี้แหละแล้ว ในส่วนของเรื่องอื่นๆคือมีการพบปะผู้คนที่มีการใช้ชีวิตแตกต่างจากที่เขาเคยมีตอนอยู่ไทยอย่างมีการเข้าร้านอาหารที่โดยชีวิต ทั่วๆไปของเขาตอนอยู่ไทย อาจจะไม่ได้เข้าร้านอาหารแบบนี้แบบที่อยู่ต่างประเทศซึ่งถ้าเป็นป้าโอเนี่ยโป๊เฉยๆเพราะโป๊อยู่ไทยโป๊ก็ไปเข้าร้านอาหารในโรงแรมคือส่วนตัวเองอะไม่ได้วิญญาเข้าไปหรอกเพราะว่าเงินไม่เยอะก็ส่วนใหญ่ก็จะได้เข้าไปเพราะบริษัทพาไปก็ว่ากันไปอะนะ แล้ว การที่เรามีกิจกรรมที่เราได้ทำตอนอยู่กรุงเทพกับที่อเมริกาหรือที่ประเทศอื่นโป๊อยู่อเมริกาแล้วโป๊ก็เลยพูดถึงอเมริกาบ่อยหรือที่ประเทศอื่นแล้ว เขาก็มาคุยให้เห็นว่ามันมีแบบนี้มันดูดีมันเลิศมันนั่นนี่นู่นนะ ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้คนที่มีชีวิตตอนอยู่ไทย เหมือนกันกับที่เขาเคยมีก็จะเห็นภาพว่าเอ้ยมันดีมันหรูหรามันฟูฟ่ามันนั่นมันดีดีดีขึ้นนะกับอีกคนกลุ่มหนึ่งที่อย่างป้าโอ๊ตอย่างเงี้ยพออยู่ในกรุงเทพก็จะเจอพวกความซีวิไลความซีวิไลอยู่แล้วพอมาเจอที่ต่างประเทศแล้วก็จะเฉยๆนะอันนี้พูดให้ฟังเห็นภาพก่อนนะว่าสิ่งที่จะพูดมันคืออะไร ก็กลับมาที่ตัวของทุกๆคนทุกๆคนเนี่ย ต้องมีภาพว่า เมื่อเราไปอยู่ที่ต่างประเทศกับผู้ชายของเราแล้วเนี่ยคุณอยากมีความเป็นอยู่แบบไหนไม่ใช่มีชีวิตยังไงนะเพราะตรงนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่คุณจะต้องหา ข้อมูลว่าผู้ชายคนที่คุณกำลังติดต่ออยู่เนี่ยหรือคบเป็นแฟนอยู่เนี่ย เขาให้ชีวิตคุณ เป็นแบบที่คุณอยากมีได้ไหมไง เพราะถ้าเกิดคุณคิดไปเองแล้วคุณไม่หาคำตอบว่าผู้ชายคนที่คุณกำลังจะไปใช้ชีวิตกับเขาที่บ้านเมืองเขาเนี่ย เขาให้สิ่งที่คุณอยากได้อยากมีอยากเป็นได้ไหม นะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่โบ๊ทฟังมาเหมือนกันหลายๆคนคาดหวังไว้ว่าชีวิตมาอยู่ต่างประเทศจะต้องสวยหรูเป็นเจ้าหญิงเป็นนางฟ้าแต่พอมาอยู่จริงๆกลายเป็นนางแจ๋ว <laughs> สำหรับป้าโอ๊ตแล้วนะนางแจ๋วโบ๊ทเป็นแจ๋วทั้งอยู่บ้านตัวเองที่อยู่กับมิสเตอร์และเป็นแจ๋วนอกบ้านไปรับทำความสะอาดบ้านให้คนอื่นแต่ตอนอยู่ที่ไทยโบ๊ทก็เป็นแจ๋วอยู่แล้วเพราะว่าบ้านโบ๊ทอย่างที่บอกไม่ได้ร่ำรวยโบ๊ทต้องทำงานบ้านเองซักผ้าเองอะไรเองทำหมดแต่ ทันสมัยเดี๋ยวนี้ ไม่ต้องซักมือไงซักเครื่อง ต่างประเทศอะส่วนใหญ่เขาก็มีนะเครื่องซักผ้าเขาก็ซักเครื่องกันแต่โบ๊ทรู้มาว่าบางบ้านอะเขาจนมากอะเขาไม่มีเครื่องซักผ้าหรือมีแต่มันพังใช้งานไม่ได้เขาก็ไม่ได้ซักมืออยู่ดีไปหยอดเหรียญนะไปหยอดเหรียญ สำหรับป้าโอ๊ตแล้วเนี่ยป้าโอ๊ตเคยซักผ้าด้วยการซักมือมาก่อนแต่พอโตขึ้นได้อยู่อพาร์ตเมนต์ก็มีเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญพออยู่บ้านทางพ่อแม่ก็ซื้อเครื่องซักผ้าเข้ามาแล้วเขาก็ไม่ต้องซักมือกันแล้วไงนะอันนี้ก็เป็นวิวัฒนาการ พอมาอยู่ต่างประเทศเนี่ย ต้องไถสนามหญ้า ถามว่าต้องทำไหม ไม่ต้องทำก็ได้สามีโบ๊ทเขาไม่ได้ชี้นิ้วใช้หรอกโบ๊ทอยากทำโบ๊ทเองแต่พอทำทันนานๆแล้วเนี่ย <laughs> ฮีก็จะบอกว่าอยู่ทำ <laughs> แต่ถ้าไม่ทำเขาก็ทำเหมือนเดิมอย่างเงี้ย บางบ้าน ต้องทำอะไรอื่นๆที่เป็นงานแรงงานที่คุณ คิดว่า อะไรอ่ะอยู่บ้านฉันก็ทำสิ่งนี้อยู่แล้วอ่ะพอมาอยู่กับเขาอ่ะฉันคิดว่าฉันจะเป็นคุณนายทำไมฉันต้องทำมากกว่าตอนที่ฉันอยู่บ้านอย่างเงี้ยนี่คือสิ่งที่โอต้องการจะบอกคุณในวิดีโอนี้ว่า คุณต้องคิดเอาไว้เห็นภาพตัวเองด้วยว่าเมื่อไปอยู่ต่างประเทศกับผู้ชายแล้วของคุณเนี่ยนะคนนั้นน่ะ เขาจะทำให้คุณเป็นอย่างที่คุณต้องการได้ไหมแค่ไหนนะคะ แต่การที่ คุณ ไม่ได้ วาดภาพตัวเองเอาไว้เลยอะแล้วคุณคิดว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวไปข้างหน้าก็ไปเจอเอาข้างหน้าแล้วกันเป็นยังไงก็ได้มันก็ดีและไม่ดีนะใครที่คิดเอาไว้ว่าเดี๋ยวไปเจอข้างหน้าก็รู้เองเนี่ย นั่นก็แสดงว่าคุณไม่ได้คาดหวังว่ามันจะดีหรือมันจะไม่ดีแต่ถ้าคุณไปเจอที่ดีดีกว่าที่คุณมีความเป็นอยู่ตอนอยู่ไทยอันนี้ดีนะแต่ถ้าคุณไปเจอที่มันแย่กว่าอันเนี้ยมันไม่ดีเลยนะ ยังไงซะนะป้าโอ๊ตแนะนำเลยอะ คุณต้องคุยแล้วหาคำตอบแบบว่าผู้ชายคนที่คุณกำลังติดต่อด้วยเนี่ย เขาจะทำให้ชีวิตคุณอะ เป็นตามที่คุณต้องการหรือใกล้เคียงมันไม่ใช่ก็ใกล้เคียงอะไม่ใช่มันแย่กว่าตอนที่เราอยู่บ้านเราก็สะดวกสบายแล้วแล้วมาอยู่ที่บ้านเขาอะหนักกว่าเดิมอย่างเงี้ยนะ มันก็ไม่ดีเปล่าอะ โอเค เข้าใจไปละบ๊ายบาย <laughs> สวัสดีค่ะ